กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี Fc เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนัดพี่น้องเลยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องแต่ว่าแดดออกแล้วตอนนี้นะ <laughs> แสงแดดออกแล้วจ้าตอนนี้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าแสงแดดออกแล้วตอนนี้เราก็โฮดหัวโฮดสวนพี่น้องเลย โฮดสวนหมากพริกพี่น้อง พริกกระดกดกพี่น้องมึงดุน ดกอะไรนี่ ตกใจน้องตาลมาแบบมาจวดเฮาน้ำลังพี่น้องเลย <laughs> หาเพิ่นแต่เช้าพุ่น อืมเฮาสิเว้าพื้นมื้ออันที่ว่าเฮาไปอัน หาเห็ดที่ว่ามื้อที่ว่าผีหลอกหั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ากลางเว้นกับผีหลอกบ่หลอกพี่น้อง เพราะว่ากลางเว้นกับ ป่าไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยต้นใหญ่ๆแล้วก็ป่ามันก็สิรกแหน่จักหน่อยเนาะ ต้นต้นไม้ใหญ่ส่วนมากก็ แม่นโลดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนั้นน่ะผีหลอกเฮา แล้วเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งบ่ทันเนาะเพิ่นว่าผีหลอก มีไสคือเห็นนั่นนั่งเก็บเห็ดอยู่ เฮาเปิดกล้องนำบ่ทันพี่น้องเพราะว่า ความที่ว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจเนาะมันแบบ หักพรวดลงมาบาดเดียวหั้นนะ น้ำบางน้ำหัวนี่ก็ลุกยาบ แนมไปเบิ่งไม้ใกล้ๆก็บ่ได้มีหยังตกพี่น้องเลย ย่างจนบ่อยากเป็นมื้อนั้นนะ ต้นไม้บักใหญ่ข้างๆเนาะ แล้วก็ มื้อน่ะเป็นหยังเพิ่นน่ะคือบอนตัดตีนเห็ดออกแน่ ได้แต่มือลูบพี่น้องเอ้ยได้แต่มือลูบดินหรือว่า ขวดขวดให้รากมันออกเนาะหรือว่าเหงามันนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามือข้างหนึ่งเขาจับกล้องอยู่เนาะเพราะว่าเขาไปคนเดียวมื้อนั้นน่ะมือข้างหนึ่งจับกล้องอยู่แล้วก็เลยมือเบื้องหนึ่งก็เลยลูบลูบลูบดินออกเนาะ คันสิปากล้องไว้ก็ คือสิ ขี้ฝุ่นขี้ดินเข้ากล้องเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ปาเนาะ มือเดียวพี่น้องเอ้ยถ้าสองมือเขาก็ตัดออก <laughs> เพิ่นนั้นทักเข้ามาหลายเลยว่าคือบ่ตัดตีนเห็ดออกว่าซั่น ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ เสื้อเห็ดเนาะจังไดมันก็ ว่าแต่ดินดำน้ำซุ่มหรือว่าใบไม้เนาะพี่น้องมันสิเป็นใบไม้เนาะใบไม้หนาๆแล้วมันก็สิเป็นแบบ ยังเกิดเกิดล่าหยังหั้นนะพี่น้องขาวๆน่ะอันนั้นแหละเสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ยว่าแต่ฝนตกอยู่ไสมันก็เกิดเนาะ บ่จำเป็นต้องว่าตีนเห็ดพี่น้องเอ้ย เสื้อเฮ็ดน่ะว่าแต่ใบไม้ใบตองลายๆเนาะดินดำน้ำสุ่มพี่น้อง ดินดำน้ำสุ่มเฮ็ดเกิดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าป่าไม้อุดมสมบูรณ์เนาะ เว้าแล้วก็อยากไปหาอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังได้มีอยู่ประจัก ไปเมื่อไหร่ยังจุ่มๆแตกหินก็มีเนาะ แดดมื้อนี่ออกแต่เช้าเลยสงสัยแบบว่า ขาสวยมากนี่พี่น้อง สวยมากนี่บ่ให้เว้าเลยแสงแดด บ่ได้โฮบพริกให้แม่ใหญ่จืดหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเบิ่งในรอบพริกนี่ พริกก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง แต่ว่าฝนตกมาใส่แล้วก็หมุดขึ้นเนาะ ใบกูดใบงอเบิดแล้วก็หญ้าก็ป่งขึ้นยังบ่ได้เสียหญ้าออกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เสียหญ้าออกหญ้าป่งขึ้นเต็มเบิดเลย มาสองสามมื้อแล้วเด้นี่ฮะกะโหดนี่ บาสองสามมื้อฮะกะโหดพี่น้องเอ้ย เกือบตายรอดตาย <laughs> พักก็รอดตายเลยมาคิดกันเลย อยากอยู่บ่ล่ะ
อืม
พริกกะต้นดกต้นบ่ดกพี่น้องคือต้นมีกันเด้นี่ เก็บไปกินนำ หดนี่หดใส่น้ำหลายหลายพี่น้องแต่ว่าแป๊บเดียวซึมลงเลย ป้าน่ะแม่ยายจื้นบอกว่าเฮาหด ใส่น้ำหน่อยๆแห้งๆซะว่าท่าน ใส่น้ำคุ้มได้ก็จนเต็มเต็มเต็มเลย สวนเดียวยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยสวนแคบทางยังบ่ได้หดเลย ใส่หลายๆเข้าไปเพื่อผักที่ ที่งามเนาะ พริกกับขั้นบ่มาน เสียหญ้านี่ย่านบ่งามพี่น้องเลย มาทางนี้เลย แม่น้องดำพี่น้อง ได้ลูกผู้ชายอีกแล้ว คนที่หกพี่น้องเลย คนที่หกเป็นผู้ชายอีกแล้วพี่น้องหน้าบ้าใหญ่ไปตาเพงไปตาเพง ไปตาเพงอะไร แม่น้องดำอายุสี่สิบเอ็ดปีเด้อพี่น้องเด้อ สี่สิบเอ็ดปีมีลูกอยู่หกคน ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพ่อบ่หรือจังใด นำลูกผู้หญิงจนฮอดได้หกคนพี่น้องป้าโธ่ ลูกหลายเกินนะพี่น้องเนาะ ลูกหลายเกินแล้วแม่น้องดำ ได้ออกมาคนที่หกกับผู้ชายคือเก่า น่าจะก็ได้ที่หกแบบมันบ่เห็นยาง คอยจำโทรศัพท์อยู่ หญ้าเกิดไว้อะไรพี่น้องเอ้ย ดินน้ำน้ำสุ่มพี่น้องเอ้ยดินอุดมสมบูรณ์เนาะ ติดกับต้นงามต้นกีฬา มื้อนี้จะสิชวนน้องตาลไปไสอีกแล้วเหมือน ไปเบิ่งบั้งไฟเมื่อวานนี่พี่น้อง
ไปค่ำ <chuckles>
ไปข้ามโพด <laughs> พ่อแต่บั้งไฟแบบว่าบั้งไฟแบบว่าไฟอยากจูดกระจูดเนาะ บั้งไฟร่วมบ้านนั้นบ้านใหญ่ๆน่ะบ่พ่อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าจูดตั้งแต่บ่ายหนึ่งเฮาไปน่ะจน หาโมงแรงเนาะเกือบหาโมงแรงไปเลยพี่น้องสี่โมงปลาย ไปข้ามโพด
ไปเห็นตอนเขาเจ้าหามขี้คนลงขี้ตมเนาะคือสิคัก
เห็นตอนเขาจะห้ามลงขี้ต้มสำเนาะ เออเพิ่นถามว่าทางประเทศลาวเป็นหยังคืออัน หากะเดือนสามเดือนสามเดือนสี่เป็นหยังคือ คือมีอันบั้งไฟไว้แถวอาสัน มีรายงานเลยเด้อพี่น้อง อันอยู่บ้านแกงกอกดงกับผ่านไปวางสองสามมื้อนี่เนาะ มีรายงานแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปมีงานนี่แล้วเฮาไปนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่เลือกยามล่ะติ เดือนสามเดือนสี่แหละสิมีรถบุญบั้งไฟนะพี่น้องเอ้ยบ่หาแต่เดือนหกเนาะ เดือนหกแหละบุญบ้านเฮาน่ะบ่ค่อยอยากมีแล้วไผก็สิออกไร่ออกนาเนาะพี่น้องเนาะ ออกไร่ออกนาแล้วเตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเดือนหกเดือนเจ็ด ขนาดว่าตอนเช้าได้นี่ยังแดดแจ่มเลยเนาะ แดดจนมืนตาบ่ขึ้นเลย อยู่บ้านนอกกะม่วนเด้อพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบ แบบบ้านนอกเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ มีงานมีการกะบางงานกับได้ไปเนาะ ใช้ชีวิตแบบบ้านนอกก็สบายอยู่พี่น้องเอ้ย ประเทศลาวกับประเทศไทยหรือว่าเมืองนอกเนาะบางอย่างบางอันบางอย่างมันก็สิอาจบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อต้องเข้าใจว่าภาษาบ้านไผบ้านลาวเนาะ บางอย่างอาจสิบ่คือกันแล้วก็ บ่คือแบบว่าท่านผู้ชมคิดเนาะ ว่าเออต้องทำแบบนั้นต้องเฮ็ดแบบนั้นบางอย่างมันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย แต่บางอย่างมันก็คล้ายคือกันเนาะ จักหน่อยเดือนหกก็ฝนตกฤดูอาจสิบ่ได้รดพี่น้องเอ้ย ปล่อยตามธรรมชาติเลย กินน้ำฝนไปเลย คือเว้าแล้วเนาะพี่น้องทุกมื้อนี่พอสิได้ย่างพู้นแหละ <laughs> น้ำมันขึ้นกูมื้อเลยน้ำมันแพง ทุกอย่างบ่ได้มีแต่น้ำมันแพงทุกอย่างแพงเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ว้าทุกมื้อนี่ เดี๋ยวเว้าเรื่องธุรกิจตอนน่ะช่วงอันโควิดเนาะพี่น้อง เอาไฮเข้ามาอีกก่อน โอ้ยไฮเปล่า หดสวนตัวนี้แล้วก็สิหดสวนตัวนี้ต่อเนาะ ยังบ่แล้วง่ายเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งดูรอยสวนข้างๆมีเครื่องปลูกนั่นน่ะ อันนั้นเป็นสวนข้างๆพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกก็ไม่ใหญ่ขึ้นเพิ่นก็ ตัวใดมันเบิดเพิ่นก็เอาใส่น้ำเนาะ ปลูกใหม่น้ำ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเนาะว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอเก็บภาพรวมๆไว้เพียงแค่นี้พี่น้องไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี